เรียนอาจารย์ที่เคารพ ดิฉันนางสาวอรัชพรขำเมืองค่ะ
ดิฉันนางสาวปิยมนแย้มอุราค่ะ
ดิฉันนางสาวปิยนุชดนตรีค่ะ
และดิฉันนางสาวธมนวรรณอินทรกุลค่ะ
ค่ะ สืบเนื่องจากเมื่อวานนะคะ ที่พวกเราได้วิเคราะห์องค์ประกอบ จากภาพยนตร์เรื่อง OZ มหัศจรรย์พ่อมดผู้ยิ่งใหญ่นะคะ วันนี้กลุ่มของพวกเราก็จะมานำเสนอองค์ประกอบ ซึ่งกลุ่มของพวกเราจะนำเสนออยู่ 3 องค์ประกอบนะคะ ได้แก่ แนวคิดของเรื่องค่ะ ตัวละคร แล้วก็ ฉากค่ะ ซึ่งแนวคิดของเรื่องนะคะ โดยดิฉันนะคะจะพิจารณาจากพัฒนาการของตัวละครค่ะ ซึ่งตัวละครเอกนะคะก็คือ พ่อมด OZ นะคะที่ ได้ให้ข้อคิดไว้ว่าการจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ค่ะ อาจเกิดขึ้นได้จากสิ่งเล็กๆ หรือว่าคนเล็กๆ เป็นการเรียนรู้จากสิ่งเล็กๆ ตรงนั้นนะคะ ดังเช่นในตอนที่ ตุ๊กตากระเบื้องอะค่ะ ให้พ่อมด OZ ไปส่งเข้านอน แล้วตุ๊กตากระเบื้องค่ะ ก็ได้มีการพูดคุยกับพ่อมด OZ ทำให้พ่อมด OZ นะคะ คิดได้ว่าตัวเองอะก็ ควรที่จะช่วยเหลือให้คนอื่น มีความสุขต่อไปค่ะ
ค่ะสำหรับดิฉันนะคะก็จะเป็นการวิเคราะห์ฉากค่ะ จะเป็นฉากของตอนที่ออสนะคะได้หลุดเข้าไปในดินแดนมหัศจรรย์นะคะ ในภาพเป็นภาพของดินแดนมหัศจรรย์นะคะ ที่ทำให้รู้สึกตื่นตาตื่นใจกับภาพนะคะ ที่มีสีสันสดใสแล้วก็ดอกไม้แล้วก็สัตว์ต่างๆ ในดินแดนแห่งนี้นะคะ ก็จะมีรูปร่างที่แปลกประหลาดแล้วก็ไม่มีเสมือนจริงในโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ จึงแสดงให้เห็นให้ผู้ชมเนี่ยได้รับรู้ว่าออสเนี่ยได้หลุดเข้าไปในดินแดนแห่งนี้แล้วค่ะ
ในส่วนของดิฉันนะคะก็จะเป็นการวิเคราะห์ตัวละครค่ะ โดยตัวละครที่ดิฉันเลือกมานะคะก็คือเอวานอร่าค่ะ เป็นตัวละครที่มีนิสัยเห็นแก่ตัวค่ะ แล้วก็อยากได้อะไรก็ต้องได้ ทั้งที่แบบในวิธีการที่ได้มาไม่ถูกต้องทั้งพูดโกหกแล้วก็ใส่ร้ายผู้อื่นนะคะ เห็นได้จากตอนที่ เอวานอร่านะคะ ทำให้ทีโอดอร่าค่ะ ที่เป็นน้องสาวของตัวเองเข้าใจออสผิด แล้วก็ทำให้ทีโอ ทีโอนอร่านะคะ ยอมเป็นคนชั่วร้ายเพื่อว่า ตัวเองจะได้มีผลประโยชน์ต่อตัวเอวานอร่าค่ะ
แล้วส่วนของดิฉันนะคะก็เป็นการวิเคราะห์ตัวละครเหมือนกันค่ะ ซึ่งตอนที่ว่า เฟมินิสต์หรือตุ๊กตากระเบื้อง ได้ขอติดตามออสไป ปราบแม่มดด้วย ทั้งที่เธอคิดว่า แม่มดเป็นคนทำลายครอบครัวของเผ่าพันธุ์ของเธอ แต่เธอก็ยังมี ความกล้าหาญที่จะไปกับออส สื่อให้เห็นถึง พลังความเด็ดเดี่ยวและความกล้าหาญของผู้หญิงที่ตัวเล็กๆที่ไม่กลัวอันตรายในเรื่องแทบจะไม่เห็นความอ่อนแอของเธอ เพราะเธอคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังและคอยสนับสนุนผลักดันให้ ออสได้ทำหน้าที่ ที่ยิ่งใหญ่ที่อีกด้วยค่ะ
ในวันนี้นะคะดิฉันก็ขอ จบการ วิเคราะห์เรื่องเพียงเท่านี้ค่ะ